สวัสดีครับ madutarot จับไพ่ทาโร่ท้ายกับชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือน พฤษภาคมนี้นะครับ เรามาดูกันว่า คำทำนายจะเป็นยังไงนะครับคำทำนายเป็นการทำนายแบบกว้างๆตรงบ้างไม่ตรงบ้าง รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับ ไพ่ใบที่1ครับได้ไพ่ Justice นะครับได้ไพ่ Justice ใบที่2ครับได้ไพ่ เด็กถือไม้นะครับ ใบที่3ครับได้ไพ่3ถ้วย นะฮะ ใบที่4ครับได้ไพ่ ราชาครับไม่ใช่อัศวินราชาดาบนะครับ เอาละฮะเรามาดูในเรื่องของ Career กับ Finance นะครับก็คือการงานการเงินเป็นหลักนะครับ ชาวพฤษภนะถ้าดูลัคนาดูราศีก็ได้ทั้งคู่นะครับแต่อยากให้ลัคนาเป็นหลักนะฮะ มาดูกันนะครับไพ่ใบที่1นะครับได้ไพ่ Justice นะครับเป็นการบ่งบอกว่าในสถานการณ์ของช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ยชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ย มีเรื่องที่เราต้องสะสาง งานอะไรที่มันค้างๆเนี่ยเราจะต้องทำให้มันเสร็จสิ้นนะครับ บางคนเนี่ยมีเรื่องเกี่ยวกับการ กระทำทางด้านกฎหมายนะครับเช่นใครที่กำลังขออนุญาตนะครับกำลังรอผลอะไรบางอย่างเช่นผลการสอบผลการประเมินนะครับหรือว่าเป็นเกี่ยวกับกำลังติดต่อประสานงานเพื่อรอการตอบรับอะไรพวกนี้นะใครสมัครงานอะไรพวกนี้ก็มีโอกาสที่จะได้รับคำตอบออกมานะครับแต่ขึ้นชื่อว่า Justice นะครับ จากหน้าไพ่รอบนี้นะฮะผมมองว่า ไม่ว่าจะเป็นภาพเด็กถือไม้นะครับสามถ้วยหรือว่า ราชาดาบนะครับผมให้มีแนวโน้มสูงว่าการ ที่คุณถูกตัดสินหรือพิจารณาอะไรก็ตามเนี่ย คุณมีแนวโน้มจะสำเร็จนะครับบางคนอาจจะได้เรื่องของการสอบผ่านการประเมินผ่านเป็นไปตามเป้าหมายนะครับแม้ว่า สมมุติมันเป็นการประเมินเนี่ย คุณ น่าจะอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีถึงอาจจะไม่ใช่ถึงระดับเป็นที่1ของกลุ่มเป็นที่1ของห้องเรียนอะไรอาจจะไม่ใช่ขนาดนั้นแต่ว่ามันก็อยู่ในระดับที่ตัวคุณพึงพอใจ นะครับแต่ถ้าใครศักยภาพพร้อม ก็ไม่แน่นะครับคุณอาจจะสอบได้ที่1อาจจะได้เลือกเป็นอันดับ1ของการเลื่อนขั้นเงินเดือนก็ได้อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวเองนะขึ้นอยู่กับตัวเองนะครับแต่ทั้งนี้นั้นนะครับ Justice ขึ้นบอกตรงนี้ก็แสดงว่า ทุกสิ่งทุกอย่างครับ ไม่ว่าการประเมินการเลื่อนขั้นการพิจารณาอะไรเนี่ยมัน ทำอย่าง บริสุทธิ์ยุติธรรมนะฮะเพราะว่าไพ่เซตนี้เราไม่มีลักษณะของการ ไม่มีการเหมือนการโกงอะไรอย่างนี้เกิดขึ้นเลยนะฮะนะก็น่าจะเป็นไปตามศักยภาพของตัวคุณเองนะครับ ถ้าคุณไม่ได้มีการเรื่องการประเมินนะครับก็อาจจะเป็นตัวคุณเองนี่แหละน่าจะได้ทำหน้าที่เกี่ยวกับการที่ ไปประเมินคนอื่นนะครับไปพิจารณาไปตัดสินผู้อื่นคุณอาจจะเป็นกรรมการหรือคนที่ทำงานเกี่ยวกับการตรวจสอบการประเมินก็ได้นะครับแล้วก็จริงๆแล้วสายงานเด่นก็อาจจะเป็นพวกสายกฎหมายครับเนาะจะโดดเด่นเป็นพิเศษนะครับ ไพ่เด็กถือไม้นะครับใน เดือนพฤษภาคมนี้นะครับ ถ้ามองเป็นเรื่องของ การทำงานหรือการหาเงินเนี่ย คุณน่าจะได้เกี่ยวข้องกับคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือมีลักษณะเป็นเด็กๆกว่าคุณนะครับคือไพ่เด็กขึ้นมาเนี่ยบางที เขาอาจจะอายุมากกว่าเราก็ได้แต่ มี2ประเด็นนะครับ1ก็คือลักษณะการทำงานเขาอาจจะเป็นลูกน้องเรานะครับ2ก็คือเขาอาจจะเป็นคนอายุมากกว่าแหละแต่บุคลิกอะไรบางอย่างเนี่ย ดูเป็นเด็กกว่าเรานะครับ ฉะนั้นเนี่ยในเดือนพฤษภาคมนี้ชาวพฤษภ มีเรื่องเกี่ยวกับการทำงาน กับคนอายุน้อยกว่าหรือคนภายใต้บริวาร นะครับ แต่จุดที่น่าสนใจก็คือว่า คนคนนี้ นะฮะคนคนนี้เนี่ยจะมีความเกี่ยวข้องกับการ ทำให้คุณสำเร็จทำให้คุณก้าวหน้าหรือ เป็น ตัวที่จะทำให้ งานของคุณเนี่ยก้าวหน้าเดินต่อไปได้ นะครับถ้าคุณเป็น คนที่มี ทีมงานนะครับมีผู้ใต้บังคับบัญชาเนี่ยบางทีการงานอะไรมันจะสำเร็จลุล่วงไปได้ดีเนี่ยคุณอาจจะต้อง เรียกใช้บริการของคนคนนี้ได้นะครับตาม character เป็นคนอายุน้อยกว่าหรือเป็นลูกน้องเรานะครับหรือเป็นเด็กนะครับค่อนข้างเป็นคนที่มีความกระตือรือร้นนะครับเป็นคนชอบเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะครับหัวค่อนข้างทันสมัยครับแล้วก็เป็นคนที่ตามหน้าไพ่เลยครับก็คือกล้าเดินออกไปเผชิญหน้า ความท้าทายใหม่ๆนะครับเอาละฮะ ใบที่3ครับได้ไพ่3ถ้วยนะฮะ <laughs> คือหน้าไพ่ผมชอบนะฮะคือเป็นลายการ์ตูนออกไทยๆแต่ว่าสื่อความหมายชัดเจนดีนะครับก็สนใจก็ลองหาดูนะฮะ เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึง3ถ้วยคือการเลี้ยงฉลอง นะ คือ เหตุการณ์เลี้ยงฉลองนี้นะฮะผมมองว่าจากไพ่ใบที่1กับใบที่2นะครับ น่าจะเป็นการเฉลิมฉลองให้กับตัวคุณเองนะ น่าจะเป็นการเฉลิมฉลองให้กับตัวคุณเองเป็นหลักนะครับฉะนั้นเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จครับใครทำธุรกิจค้าขายอะไรพวกนี้เนี่ยน่าจะเป็นการถึงเป้าถึงเกณฑ์ เช่นยอดขายได้ตามเป้าปิดงานขายได้นะฮะถ้าใครเป็นการสอบการบรรจุเนี่ยก็น่าจะได้เรื่องราวยินดีกลับมานะครับแต่มันมีจุดที่น่าสนใจว่า บางทีคุณอาจจะเกี่ยวข้องกับเด็กคนนี้ก็ได้ หรือคนที่อายุน้อยกว่าคนนี้นะครับ สถานการณ์ ผมว่ามันเป็นความสุขใจนะสุขใจกับการได้รับความสำเร็จของอาชีพการงานการเงินนะครับส่วนเรื่องของการเงินนะใครที่ต้องการหารายได้เสริมนะครับ ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจคุณลอง ให้โจทย์ให้งานของคนคนนี้ ออกไปทำธุรกิจค้าขายนะครับหรือช่วยคุณทำงานอะไรบางอย่างก็ได้หรืออีกกรณีหนึ่งคุณเป็นเจ้าของธุรกิจโดยตรงไม่มีลูกน้องนะครับคุณก็อาจจะทำกลุ่มสินค้าหรือโฟกัสกลุ่มเป้าหมายเนี่ยเป็นคนอายุน้อยกว่านะครับแล้วก็จากหน้าไพ่ก็ไม่รู้นะผมแปลความว่าเป็นเพศชาย นะครับเป็นเพศชายอายุน้อยกว่าหรืออาจจะเป็นวัยเด็กเลยก็ได้นะฮะคือบางคนเนี่ย ผมมีเห็นไพ่3ถ้วยด้วยสายธุรกิจนะครับ อีกกรณีหนึ่งนะ ลองทำหรือทำหารายได้เสริมเกี่ยวกับอาหารเครื่องดื่มการเลี้ยงฉลองนะครับแล้วก็เน้นที่กลุ่มคนอายุน้อยกว่าหรืออาจจะเป็นกลุ่มสินค้าที่ราคาไม่สูงครับราคาเข้าถึงง่ายนะครับใครจะลอง ทำกิจการพิเศษครับขายน้ำขายอะไรก็ตามเนี่ยก็อาจจะเน้น ปริมาณนะฮะแทนที่จะเน้นเรื่องของราคาแพงนะอาจจะเป็นราคาถูกขายได้ปริมาณเยอะๆน่าจะเหมาะสมกว่านะครับ ถ้าเป็นการลงทุนนะฮะ วันนี้รู้สึกทายการเงินเยอะนะไม่รู้สิหน้าไพ่มันโผล่ขึ้นมาผมอยากทายเรื่องการเงินเยอะหน่อยนะฮะ ถ้าเป็นเรื่องของการลงทุนนะครับ คุณต้องปรับแผนการลงทุนอะไรที่เป็นการลงทุนตามอารมณ์มากเกินไปเนี่ยจะต้องปรับลดการลงทุนลงนะครับฉะนั้นเนี่ยสายเก็งกำไรอาจต้องปรับแผนนิดนึงนะครับ Justice ขึ้นมันต้องดูความเป็นเหตุเป็นผลกันสูงนะครับเรื่องของ การอะไรอัตรา PE นะครับมูลค่าที่มันขึ้นสูงไปเนี่ยมันมากเกินไปมันอาจจะไปลงทุนไม่คุ้มแล้วสมมุติว่าอันนี้สมมุตินะครับว่าสมมุติว่าเราดูแล้วว่าทองเนี่ยราคาขึ้นไปสูงมากเนี่ยการที่เราเข้าไปซื้อลงทุนทองในช่วงนี้มันอาจจะ ราคาหรือมูลค่ามันสูงไปนะครับไม่ซื้อเสร็จติดดอยก็คือซื้อเสร็จอาจจะลงก็ได้นะครับอันนี้ผมยกตัวอย่างนะ ก็เรื่องของการวิเคราะห์หุ้นวิเคราะห์อะไรพวกนี้ก็ลองดูนะครับอยู่ที่ความถนัดนะฮะ งานเสริมดีครับการลงทุนลดการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงลงหน่อยนะครับระวังติดดอยนะฮะ ลองไปลงทุนในกลุ่มอื่นดีกว่าลองอะไรแปลกๆใหม่ๆบ้างเพราะมีเด็กถือไม้นะครับ แล้วก็ การลงทุนตรงนี้นะครับมีไพ่ ราชาดาบ <laughs> พูดการลงทุนก็เลยยาวไปเลยนะฮะไพ่ราชาดาบก็คือในการตัดสินใจลงทุนอะไรเนี่ยมันมี justice กับราชาดาบด้วยนะครับให้ตัดสินใจให้รอบคอบโดยการดูจากความเป็นจริงดูจากตัวเลขและดูจากข้อเท็จจริงนะครับสายวิเคราะห์กราฟน่าจะเข้าใจตรงนี้ดีนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าลงทุนตรงนี้ผมว่าลองปรับแผนการลงทุนพอสมควรเลยนะครับแล้วก็ลองลงทุนอะไรแปลกๆใหม่ๆบ้างนะครับถ้าเป็นกิจการเสริมก็ลองทำอาชีพที่เรา ลองดูแล้วมันเป็นเรื่องของความตื่นเต้นท้าทายสนุกสนานนะฮะลองทำดูนะครับส่วนเรื่องของงานครับขอวกกลับมาอีกนิดนึงนะฮะที่บอกว่าจะได้บรรจุจะได้ตัดสินได้ประเมินได้รู้ผลเนี่ยก็ดูแล้วเป็นข่าวดีนะครับมีการเฉลิมฉลองนะครับหรืออาจจะมีคนมามอบของขวัญให้คุณก็ได้เพื่อเป็นการแสดงความยินดีอะไรต่างๆนะครับในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับอย่างไรก็ดีครับมันมีอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจครับการที่คุณได้ไพ่ราชาดาบปิดท้ายเนี่ยมันก็จะหมายถึง ตัวคุณเองน่าจะได้เลื่อนระดับเป็นหัวหน้างานเลื่อนตำแหน่งที่สูงขึ้น นะครับกรณีที่1นะ กรณีที่2ครับ คุณจะได้ติดต่อประสานงานหรือบทสรุปอะไรบางอย่างเนี่ยคุณต้องรอการตัดสินใจจากคนที่ตำแหน่งสูงกว่าคุณนะครับแล้วก็เป็นราชาดาบคนคนนี้จะเป็นคนที่ฉลาดนะครับทำอะไรก็ต้องบอกเขาแบบตรงไปตรงมานะครับอย่าเขาเรียกว่า ไม่ใช่ว่าโกหกอ่ะคือบอกไม่หมดอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะรู้ได้นะครับเพราะไพ่ราชาดาบเป็นผู้ที่มีลักษณะของความเด็ดขาดแข็งขันนะครับฉะนั้นเนี่ยทำอะไรก็ต้องชัดเจนและตรงไปตรงมานะครับถ้าคุณมีหัวหน้างานก็ นำเสนออะไรก็พูดไปตรงๆเลยนะครับแต่คำว่าตรงก็คือต้องอยู่ในขอบเขตของมารยาทนะครับความนอบน้อมอะไรก็ต้องมีด้วยนะฮะอันนี้ก็แนะนำให้นะครับผมมองว่าเดือนนี้ชาวพฤษภมีแต่เรื่องดีๆเลยนะครับแต่ว่าอย่า ตามใจตามอารมณ์มากไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินเรื่องของงานนะครับให้ดูเรื่องของเหตุผลและความจำเป็นนะครับใช้แนวคิดแบบลอจิกหรือตรรกศาสตร์เยอะหน่อยในเดือนนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับชาวพฤษภนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ